สวัสดีค่ะ Yui สะใภ้ระยอง ชาแนล ค่ะ วันนี้จะพามาทำพล่าปลาปลาไอโซอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือนะคะ นี่เดี๋ยวเตรียมมาแล่เป็นชิ้นๆพอคำนะคะ เอามาพล่าสดๆ เนื้อยังสดอยู่เลยจ้ะที่หนูฟรีซไว้ จ้า มีผู้ช่วยตัวน้อยอีกแล้ว อย่าจับอย่าจับลูก นี่เดี๋ยวหั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆนะคะ พอคำจ้า แล้วก็ไปหั่น เครื่องปรุงไว้นะคะ ว่าวัตถุดิบใส่อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ นี่นะคะ เราก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะคะ ก่อนหั่นเราก็ไปล้าง เคล้าเกลือเอาน้ำคาวออกนะคะ ต่อไปเราก็บีบมะนาวเลยจ้ะ มะนาว มะนาวสัก อันนี้น้ำมันเยอะนะจ๊ะ เยอะมากเลยมะนาว น้ำเยอะมากเลยเจ้านี้ บีบมะนาวเข้าไปจ้ะ แล้วก็เคล้านะคะ คลุกๆนะคะ บีบบีบคั้นคั้น เขาเรียกว่า คั้นมะนาวนะจ๊ะ ให้เนื้อปลามันสุกมะนาวจ้ะ นี่จ้ะ ก็จะขาวๆนิดนึงนะคะ แล้วก็บีบไปบีบน้ำออกนะคะ พักทิ้งไว้นะคะ ไม่ต้องล้างน้ำนะคะ มันจะมีรสชาติเปรี้ยวๆนะคะ อันนี้มันจะเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆยาวๆนะคะ ถ้าใครใช้เป็นปลานิลปลาอย่างอื่นก็ได้นะคะ อันนี้ปลาไอโซะนะคะ จากทะเลก็จะ สดๆอยู่จ้ะ นี่จ้า ปลาสดๆก็ยิ่งดีนะคะ คือเราไปบีบน้ำออกนะคะ นี่นะคะ ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปพักทิ้งไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปหั่น หอมแดง พริกขี้หนู แล้วก็ ตะไคร้นะคะ นี่จ้า เครื่องปรุงนะคะ ตะไคร้ พริก หอมแดง แล้วก็ใบสะระแหน่จ้า เดี๋ยวเราไปคลุกนะคะ นี่นะคะ เราก็เอา ผงนัวกับ น้ำตาลนิดหน่อยด้วยก็ได้จ้ะ ถ้าใครใส่ชอบมีรสหวาน แล้วก็ใส่น้ำปลานะจ๊ะ คลุกคลุกคลุกลงไปจ้ะ มะนาวเราคั้นปลาแล้วมันก็จะมีความเปรี้ยวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยบีบเสริมนะคะ ถ้ารสชาติไม่ได้นี่นะคะ แล้วเราก็ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวค่อยเสริมนะคะ มะนาวกัดจนแบบ สุกแล้วเหรอ วันนี้ต้องการสุกๆหน่อยนะคะ ช่วงนี้ แต่ปกติถ้าเกิดแบบคั้นมะนาวนิดเดียวนะคะ อันนี้ก็ใส่หอมแดงเข้าไป ตะไคร้เยอะๆจ้ะ แล้วก็ สะระแหน่ลงไปเลย อันนี้เดี๋ยวไว้ห่อนะจ๊ะ ที่เราไปเก็บมาจากหน้าบ้านล้างสะอาดๆนะคะ แล้วเราก็มาคลุก คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย อืม จ้ะ คลุกแล้วชิมรสชาตินะจ๊ะ หนูชอบผักเยอะๆนะคะ ก็จะเห็นเขียวๆเยอะ <laughs> สะระแหน่เยอะจ้ะ อ่าเดี๋ยวโกยๆรสชาติจะออก เปรี้ยวๆเค็มๆหอมๆเผ็ดๆหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟนะคะ มาตำน้ำจิ้มกันนะคะ น้ำจิ้มมีพริกกระเทียมแล้วก็เป็น เอ่อ ใส่ถั่วลิสงลงไปด้วยนะคะ ถั่วลิสงคั่วจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บน้ำปลา แล้วก็มะนาวออกรสเปรี้ยวหวานแค่นั้นเองนะคะ ง่ายๆเลยจ้า เดี๋ยวเราไปตำน้ำจิ้มกันจ้ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตักเสิร์ฟกับ ผักเยอะๆนะคะ ใบชะพลูหน้าบ้านจ้า มากินด้วยกันนะคะ